อันนี้ อันนี้ก็เป็นอันนึงเขาทำมาให้นะ ให้เล่นแล้วทำไม่ยากใช้เวลาไม่นานก็ ให้ใช้ฟรี ขึ้น YouTube นี่ ขึ้นมาห้าปีไม่ได้ผลตอบแทนอะไร นะขุดจิ้งหรีดเนี่ยเดี๋ยวเดียวมีคนคลิกไลค์เป็นหมื่นเนี่ยได้ตังค์ใช้ ทำทำโปรแกรมคณิตศาสตร์ขึ้น YouTube ไม่มีทางได้ตังค์นะยาก นอกจากเป็นการสอนปันอะไรที่มีคน ยอดวิวเยอะๆแต่นี่พอจะได้เป็นพันใช้เวลาตั้งหลายปีไม่ได้ ก็ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรอันนี้ครูก็ ทำไปเรื่อยสนุกสนานครู นะ ตุ่มข้อมูลได้มันอยู่ใน resource ครูเนี่ย นะ resource อันที่พันละมั้งไม่พูดเล่นนะ resource ครูมีเพียบ มีทุกเรื่องนะ อันนี้เวลาใช้เวลาสอนเนี่ย นะข้อมูลใช้ในการหาค่ากลาง ทางสถิติชั้นม สองเนี่ยพอ กดปั๊บ เราจะหาเรียงอย่างน้อยไปมากก็ฝึก เด็กทำไปเลยก็ได้หาสิบเอ็ดอะไรน้อยสุดสิบสอง สิบเอ็ดมีสองอันเรียงไปเขียน ต้องเขียนเป็นเซตเพราะว่ามันระบบจัดการมันเป็นเซตในนี้นะเรียกเรียกว่า list นะฮะ เอ่อพอทำเสร็จแล้วเรียงอย่างน้อยไปมากก็เฉลยนะทำให้เด็กทำไปก่อนล่วงหน้า อ่าเฉลยถูกไหมนักเรียนถูกไหมอ่าถูกใครถูกมากยกมือในห้องเก่งมาก ข้อมูลมากสุด ก็มีเท่าไหร่หรอยี่สิบห้าโอเค ข้อมูลน้อยสุดเท่าไหร่สิบเอ็ดพิสัยพิสัยพิสัยแปลว่าอะไรครับผู้เนี่ยก็เอามากสุดลบน้อยสุดเนี่ย ก็ได้สิบสี่เนี่ยพิสัยพิสัยของข้อมูลคือค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดเด็กก็รู้เรื่องแล้วไม่ต้องมาคุยเยอะ มัธยฐานมัธยะแปลว่ากึ่งกลางลูกก็ดูตัวที่อยู่กึ่งกลางตัวอะไร มันมีอยู่สิบตัวใช่ไหม สิบตัวจะเห็นว่าเลขสิบห้าเลขสิบเจ็ดมันอยู่ตรงกลางก็เอาสองตัวนี้บวกกันหารสอง เนี่ยค่ากึ่งกลางระหว่างสิบห้าสิบเจ็ดก็คือสิบหกนะ ถ้ามันเป็นเลขที่มัน ยุ่งยากหน่อยจับสองตัวบวกกันแล้วก็หารสองฐานนิยมคืออะไรฐานนิยมที่มีเยอะๆนิยมคนนิยมกันเยอะๆก็คือที่ความถี่สูงสุดในชั้นความถี่ก็คือมีตัวข้อมูลเยอะนะ ฐานนิยมข้อนี้น่าจะมี สองตัวมั้ง มีสามตัวของฝรั่งทำนะแต่มาแย้งครูก็ต้องมีสองตัว เนี่ยของฝรั่งก็ทำมาครูไม่คิดเองหรอก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็เอาทุกตัวบวกกัน เนี่ยทำยังไงก็คลิกตรงสีเขียวนี่ นี่ใช้ง่ายไหมเนี่ยสีเขียวเนี่ยอันนี้อาจจะเลยไปหน่อยก็ดูเวลาจะใช้ก็เลื่อนไปหน่อยครูไม่แก้แล้ว นะยุ่งยากนะเขาเป็นห้าตัวเนี่ยเอาเด็กง่ายๆเด็ก เด็ก เด็กอ่าที่เขา อ่อนๆเนี่ยเรียงแล้วห้าสิบสามสิบเจ็ดสิบเก้า ข้อมูลมากสุดก็ยี่สิบเอ็ดข้อมูลน้อยสุดก็คือห้าลบกันก็เหลือสิบหกเห็นไหมก็คือพิสัยมัธยฐานก็ตัวกึ่งกลางก็คือสิบเจ็ด ฐานนิยม มีไม่มีตัวซ้ำไหมลูกเอาไม่มีไม่มีก็ไม่ตอบในม สี่เขาเรียกว่าเซตว่าง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็เอาข้อมูลห้าตัวบวกกันมายังไงล่ะ จับตรงนี้เลยเนี่ย เลื่อนลงมา อืมอะไรอย่างนี้ก็ตอบสิบห้าเห็นไหมบวกกันได้เจ็ดสิบห้าหารห้าหรือสิบห้า โอเคไหม อืม เดี๋ยวใครอยากทำฮิสโตแกรมสวยๆนะ นะส่งค่ากาแฟมาเดี๋ยวส่งไปให้กำลังทำอยู่ อันนี้ทำยะทำต้องไป ศึกษาไปงมหาวิธีทำนานนะ ส่งค่ากาแฟมาเดี๋ยวส่งไปเป็นไอ้ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ให้ใช้นะ ส่งมาล่วงหน้านั่นแหละ